พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของประโยชน์และโทษของการใช้เทคโนโลยีค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
น้องไข่เจียวตอน วิธีใช้มือถือให้เกิดประโยชน์ เวลาว่างๆ น้องไข่เจียวมักจะขอยืมมือถือของคุณแม่มาเล่น มาดูการ์ตูน หรือดูอะไรที่น่าสนใจ แต่คุณแม่บอกว่าถ้าน้องไข่เจียวคิดจะใช้มือถือ จะต้องรู้จักวิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์ และถูกวิธี หนึ่ง มือถือทำให้เราเรียนรู้เรื่องการจัดการเวลา มือถือสามารถให้ได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน และมันก็ทำให้หลายๆคนติดมือถือได้โดยง่าย จนกระทั่งควบคุมเวลาไม่เป็น เพื่อนๆของน้องไข่เจียวมีหลายคนที่ติดเกม เอาแต่เล่นมือถือ ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมอ่านหนังสือ และไม่ยอมออกไปเล่นข้างนอกบ้าง ทำให้สุขภาพไม่ดี ร่างกายอ่อนแอ และก็สอบตกด้วย ส่วนน้องไข่เจียวก็พยายามแบ่งเวลาในการเล่นมือถือ โดยกำหนดว่าจะเล่นได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อวัน ถึงแม้ว่าจะยากแต่ก็สามารถหาเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ทำให้ไม่ติดมือถือจนเกินไป เป็นการเรียนรู้เรื่องการจัดการเวลาที่ถูกต้อง สอง มือถือทำให้เราเรียนรู้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว โลกทุกวันนี้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทุกๆอย่างรอบตัวถูกปรับเปลี่ยนมาใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีเกือบทุกอย่าง การใช้มือถือจึงเป็นการเพิ่มทักษะในการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ความก้าวหน้า เพื่อที่จะได้คุ้นชินและสามารถเรียนรู้การทำงานของเทคโนโลยีในอนาคตได้โดยง่าย สาม มือถือทำให้เราเชื่อมต่อกับโลกได้ มือถือทำให้โลกใหญ่ๆทั้งใบดูเหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆ เพราะเราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกได้เพียงแค่ใช้นิ้วเดียว เราสามารถส่งข้อความ คุยกันแบบเห็นหน้า และสามารถติดต่อกับคนที่เราต้องการเมื่อใดก็ได้ และนานเท่าใดก็ได้เท่าที่เราต้องการ โดยไม่ต้องเดินทาง และไม่ต้องใช้เงินมากมาย สี่ ใช้มือถือเตือนความจำ เราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆในมือถือเพื่อแจ้งเตือนสิ่งที่ต้องทำหรือเรื่องสำคัญต่างๆ อย่างเช่นนัดหมาย เวลาเข้านอน เวลาตื่นนอน เมื่อมีตัวเตือนความจำเหล่านี้เราจะไม่พลาดสิ่งสำคัญอีกต่อไป
มาค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของการสื่อสารกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประโยชน์และโทษกันนั้น คุณครูจะมาทบทวนเทคโนโลยีเครื่องมือในการสื่อสารของเด็กๆ ที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง จดหมาย โทรศัพท์ ทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ และคอมพิวเตอร์ค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์และโทษของการใช้เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้กันเลยค่ะ ประโยชน์ของการสื่อสารข้อที่หนึ่ง การสื่อสารทำให้เราสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้น และทำให้เราได้รับความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน จากสื่อต่างๆด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง สะดวกรวดเร็วต่อการติดต่อสื่อสารถึงกันได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญยังติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายจากระยะไกล โดยไม่ต้องเดินทางไปหากัน ประโยชน์ข้อที่สาม สามารถสืบค้นหาข้อมูล หรือสอบถามผู้รู้ผ่านเครื่องมือสื่อสาร หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ต่อมาเรามารู้จักโทษของการสื่อสารกันบ้างค่ะ โทษของการสื่อสารก็อย่างเช่น สื่อบางชนิดอาจมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นในขณะที่เด็กๆรับชม ก็ควรอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ การใช้สื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ สื่อเหล่านี้จะมีแสงที่เราเรียกง่ายๆว่าแสงสีฟ้า หากเราจ้องเป็นเวลานานเกินไป จะทำให้ตาพร่ามัว และเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นหากเด็กๆใช้สื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ควรมีกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ติดมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้สายตาของเราเสื่อมสภาพลงแล้ว เด็กๆก็อาจจะพลาดกิจกรรมสนุกๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้นะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนของเราวันนี้นะคะ คือกิจกรรมชุด กล้องถ่ายภาพของหนูนะคะ นี่คืออุปกรณ์ค่ะ และขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเด็กๆต้องเตรียมกรรไกรด้วยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีกล้องถ่ายรูปของตัวเองก่อนนะคะ สีสันสดใสสวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ กล้องถ่ายรูปของเด็กๆนะคะ คุณครูจะเจาะช่องไว้ให้แล้วนะคะ แบบนี้เลยตามภาพนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าในสองช่องนั้นนะคะ จะต้องมีพยัญชนะตัวดอชฎากับตอประตักค่ะ เด็กๆฝึกลากเส้นแล้วเขียนลงไปในช่องฟิล์มเลยนะคะและช่องที่เหลือก็เป็นภาพที่เด็กๆต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาตัดกล้องของเรากันเลยค่ะ พอเด็กๆตัดกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเคลือบกล้องของเรานะคะ ให้คงทนอยู่นานเลยค่ะ ด้วยแผ่นใสนะคะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ตกแต่งขอบแผ่นใสให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำมีดนะคะมากรีดตรงกลางที่คุณครูได้กรีดไว้ให้แล้วนะคะ พอเราเคลือบแผ่นใสไป แผ่นใสนะคะก็จะไปปิดกั้นรูตรงนั้น เราต้องมากรีดเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆใช้มีดเองไม่ได้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยนะ หลังจากที่กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำแผ่นฟิล์มที่เราตกแต่งวาดเองเมื่อกี้นะคะนำมาสอดใส่ไปในกล้องเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ แล้วเราจะได้กล้องถ่ายภาพของหนู ที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ